หนูกลัวมันมากเลยอ่ะมันเดินมาแล้วมันเดินตามหนูทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เดินไปถามมันว่ามันมารับออเดอร์ใช่ไหม Yes รับออเดอร์แล้วมันก็บอกชื่อแล้วทีเนี้ยเปก็ถามมันว่า you need you need you wanna sit anywhere like you wanna sit on dine in or to go มันก็บอกว่า I wanna sit on you เปมันก็เดินเข้ามาใช่ไหม I want you มันพูดอย่างเงี้ยมันพูดกับเปอย่างเงี้ย I I want you เปก็แบบหน้าเสียแล้วเดินเข้ามาเอา เราก็โมโหบอกว่าเป ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ you ต้องมาบอกพี่ให้มันเร็วกว่านี้ไม่ใช่ให้มันไปแล้วค่อยมาบอก มันมากับเพื่อนมันใช่ไหมมันมีมันแล้วก็กับเพื่อนมันเพื่อนมันอ่ะเป็นคนพูดอย่างนี้กับเป แต่มันก็ขำผู้ชายคนนั้นก็ขำ
ส่งเสริมเพื่อน
ใช่ส่งเสริมเพื่อนแทนที่มึงจะบอกว่าเฮ้ยมึง no เรา working นะ เราทำงานอยู่นะ มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เขามารับอาหารนะเราได้หรือ หรืออันเนี้ยเราไม่รู้ว่าร้ายแรงขนาดไหนเนาะถ้าเกิดว่ามาแม sexual อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ use different driver อะไรอย่างเงี้ยเอาเอาไปแม่งเลย เอาให้มันเจ็บ เอาให้มันหลาบจำไปเลยพวกเนี้ย